เอาสวัสดีนะครับขออนุญาตลงไปวิทยาทานนะพี่นะ เอาพระวันนี้เอามา เป็นไรมาปะ
ผมนี่ปวดหลังล้าวลงมา ตาหูตาฝ้าฟาง นอนตื่นตอนเช้าไม่อยากลุกอ่ะมันแบบ
เอาหันหลังมา
หนัก หนักตัวมากอ่ะ
หันหลังมา
ครับผม
ตรงไปอีกป๋า นี่แขวนพระเต็มตัวเลยนะ
<laughs> มี
เห็นไหม
หลวงพ่อกลวยก็มีรูปถ่ายข้างหลัง
เห็นไหมแขวนพระเต็มตัว เราปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
<laughs> เนี่ยปวดไหล่แล้วก็เนี่ยเอวล้าวลงมา
ชอบสะสมพระมันเหรอพี่
ขา โอ้โหมากมายเลย
ตั้งแต่หนุ่ม
ครับ
มีพระเยอะไหม
ในรถก็กระเป๋าหนึ่งในกระเป๋านี้ก็ไม่ใช่น้อย
โอ้
ที่บ้านอีก
แสดงว่าสะสมตั้งแต่หนุ่มๆ
ครับผม
ถูกต้องไหม
คือ ผมโดนทักทีหนึ่งที่ ลพบุรี
ว่า
พ่อปู่ฤาษีจินดามณีเขาบอกพอได้แล้วมึงอ่ะ พอได้แล้วมึงอ่ะเขาพูดงี้ ผมก็ถามสงสัย
<laughs> แล้วแขวนพระในตัวนี่กี่องค์เนี่ยประมาณกี่องค์
ก็ พอสมควรนะครับ
เยอะไหม
<laughs>
ฮะ
ไม่หิว <laughs>
เออเยอะนะ
ก็มี
ดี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 
ครับ
แขวนไว้แขวนไว้ดีหมดแหละทุกองค์
ครับ แล้วก็มี ข้างหน้าก็มี เบี้ยแก้มี <laughs> หลวงพ่อวัดปากน้ำบ้างอะไรมันเยอะเต็มไปหมดอ่ะชอบอ่ะ
เออ ดีหมดละดีหมดละ
ถ้าปู่ฤาษีท่านบอกว่าพอได้แล้วมึง มีก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกมึงมีดีในตัวแล้ว
เออ
ที่มึงสะสมน่ะ เอาไว้อวดกันเฉยๆเขามีมึงมีแค่นั้นเอง ผมก็อดไม่ได้อ่ะสวยถูกใจ <laughs> เอาไว้
อ้าว ก็ ขออนุญาตลงคลิปเป็นวิทยาทานนะ
ครับผมครับผมไม่เป็นไรครับ
ขออนุญาตเอาเท้าวาง
ครับผม
เนี่ย ก็ผมจะบอกพี่ว่า นี่เห็นไหม แล้วตอนนี้พี่ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
ปวดไหล่ปวดเอวล้าวลงมาขาขวา
ปวดไหล่ปวดเอวร้าวมาขวาไปหาคุณหมอยัง
ครับ ก็ไปมาครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นแล้วไอ้กระดูกหลังเคลื่อนพูดอย่างนี้
ไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ครับ
ไปคลินิกค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อ
คลินิกเอ็กซเรย์
ไปเอ็กซเรย์มาด้วย
ครับผมก็ตอนนั้นปวดมาก เขาบอกเกาไม่มีรูมาตอยด์ไม่มี มีไตระยะที่สองแต่ไม่เป็นอันตรายพูดอย่างนี้
เป็นไตระยะที่2ใช่ไหม
ครับ
โอเค อ่ะอันเนี้ยผมก็กำลังจะบอกพี่ว่า เห็นไหม แม้เราแขวนพระเต็มตัวถูกต้องไหม
ครับผม
หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าการเจ็บป่วยไข้ เกิดจาก ศีลข้อที่1ปาณาติบาต
ครับผม
อดีตชาติคงไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้ก็ทำเวรทำกรรมไว้ ก็สรุปแล้วก็คือเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรถูกต้องไหม
ก็เนี่ยเมื่อที่
เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เห็นไหมแม้พี่จะมีพระเป็นกำแพงแก้ว รอบตัว พี่ก็ยังเจ็บยังป่วยถูกต้องไหม
ครับผม
ยังจะเป็นไตระยะ2ถูกต้องไหม
ครับผม
ยังจะหมอนรองกระดูกทับเส้น อันนี้เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรถูกต้องไหม
ครับผม
ใช่ไหมเจ้ากรรมนายเวรเขาสามารถสิงเราได้เลยแม้เราจะมีพระเต็มตัวขนาดไหน
ครับผม
ถูกต้องไหม
ครับ
อันนี้พระของพี่ถูกต้องไหม
ครับผม
อันนี้ไปทำบุญทีละ100 200ชำระหนี้สงฆ์อ่ะวัดไหนก็ได้นะ
ครับผม
ในตู้ชำระหนี้สงฆ์สัก1,000
ครับผม
นะ ไปชำระสัก1,000
ทำครั้งเดียวเลยได้ไหมครับ
ได้ถ้าเงินเยอะทำทีเดียวเลยยิ่งดีใหญ่เลย
ครับผม ครับผม
อุทิศให้
เพราะว่าจะได้หายทรมานสักที
งู พญานาค ใช่ไหม
<laughs> ครับผม ต้องกล่าวคำว่า
งูอุทิศให้งูพญานาค
ขอบอกชื่อนามสกุล
ไม่
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ป่ะ
เวลาทำบุญน่ะจะหยอดตู้อ่ะจำไว้
นะครับผม
งูพญานาค
อุทิศให้เขาไป
แล้วก็ เดี๋ยวจะดูให้มีผีอะไรสิงอยู่ในตัวบ้าง
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมเขาสามารถสิงอยู่ในตัวได้เลยเจ้ากรรมนายเวรน่ะใช่ไหม
ครับผม
งูพญานาค แล้วก็ ปอบเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดพูดแค่นี้พอ งูพญานาคปอบเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นี้พอนะโอเคเนี่ยเดี๋ยวเสกกระดูก ให้ตรงแล้วใช่ไหม เสกไตเสกอะไรให้ด้วยนะ
ครับผม
อ้าว อ้าวนี่เอานี่ผมเอาพระผมเองเลยอุทิศให้เลย
ครับผม
หลวงปู่ดูรุ่นแรกหลวงพ่อปานรุ่นแรกอุทิศให้อ้าวเดินดูลงยัง
<laughs> เมื่อกี้
ก้มดู
เมื่อกี้ทำไมนั่งยากอ่ะ <laughs> นี่นี่
ก็กระดูกมันเคลื่อน เขาสิงเนี่ย
ก๊อกเลยอ่ะ
กระดูกเคลื่อนเห็นไหมตรงแล้วเห็นไหมมันเข้าที่แล้ว เห็นไหมเนี่ยแค่แตะๆเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กระโดดตบให้ดูหน่อย กระโดดตบ ตบข้างบนนี่ตบข้างบน เป็นไงนี่ประหลัดเต็มเลยเห็นไหม นะเยอะแยะไปหมด ผีก็ยังเข้าสิงเราได้เลยนะเห็นไหมนี่เสกออกไปหมดแล้ว
ได้
ลงยัง
โล่งแต่อย่าข้างไหล่อันนี้หน่อย
เอามาเดี๋ยวซ้ำให้จะรีบไปทำบุญนะ
ครับผม
ทำวันไหนเนี่ยพี่
เดี๋ยวกลับไปผมก็ไปทำเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา
ดีเลยเขาจะได้ไปเกิดเลยนะ
ครับผมเพราะผม
เอาเดินดูพี่โล่งไหม
ช่วงเช้าก็ที่ระหว่างที่รอไปปิดทองผู้เยี่ยม <laughs>
ดีเลยได้บุญได้บุญทำบุญไปเถอะทำบุญ
ไปนั่งอยู่วัด
โล่งไหม
โล่งครับ
โล่งแล้วนะ0 ถึง 100% ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
น่าจะ90
โอเครีบทำบุญนะพี่นะ
ครับผม
สวัสดีนะครับ
ครับผม